สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับแม่ตู่นะคะ วันนี้คุณแม่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ จะมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานี่นะคะลำบากมากๆเลย หลังจากที่คลอดน้องทีแล้วเนี่ยก็ประจำเดือนมาเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมาช่วยตรงนี้ของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ไปเจอ Koala Home ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าอนามัยนั่นเองสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ Koala Home จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบแบบนี้นะคะ ก็คือแบบกลางวันยาวทั้งหมด 24 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แบบกลางคืนยาว 35 เซนติเมตรนะคะ Koala Home ตัวนี้นะคะ คุณแม่ใช้แล้วนะคะ รู้สึกสบายมากๆเลย เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แล้วก็แผ่นซึมซับเนี่ยซึมซับได้มาก รวดเร็วทันใจนะคะ แห้งสบายมากๆเลย รู้สึกมีความสบายไม่อับชื้นด้วยนะคะ เพราะว่าแผ่นซึมซับของเขาเนี่ยผลิตจากธรรมชาตินั่นเอง ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีเลยนะคะ แน่นอนค่ะแผ่นซึมซับบางเบา 0.1 เซนติเมตร ใครสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทางนี้เลยค่ะ คุณแม่จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย